ดราม่าเอเชียนเกมส์กีฬาแพ้คนไม่แพ้ เมื่อนักกีฬาเทนนิสชาวเกาหลีใต้แพ้แล้วพาลครับ ฟาดแร็กเก็ตลงกับพื้น และไม่ยอมจับมือกับนักกีฬาไทย ดราม่าเอเชียนเกมส์กับกีฬาเทควันโดของน้องเทนนิสเพิ่งจะผ่านไป มีดราม่าใหม่เข้ามาต่อเนื่องกันเลยครับ คราวนี้เป็นกีฬาเทนนิสกันเลย โดยเป็นการแข่งขันกีฬาเทนนิสในรอบ 2 หรือรอบ 32 คน เป็นการพบกันระหว่างนักกีฬาจากเกาหลีใต้ ควอนซุนวูมือ 4 ของรายการวัย 25 ปี และเป็นมือ 112 ของโลก ซึ่งเขาคนนี้เพิ่งจะเปิดตัวว่าคบอยู่กับยูบิน อดีตสมาชิกวง Wonder Girls เป็นข่าวดังไปเมื่อช่วงของเดือนพฤษภาคมที่เกาหลีใต้ครับ โดยควอนซุนวูจะเจอกับนักกีฬาไทยอย่างน้องบูมกษิดิศหนุ่มน้อยวัย 22 ปีมือ 636 ของโลก แน่นอนครับงานนี้น้องบูมของไทยเราเป็นรองครับ แต่น้องกลับสวมหัวใจสิงห์เอาชนะควอนซุนวูจากเกาหลีใต้มาได้ 2-1 เซตทำให้เขานั้นตกรอบ 2 หลังการแข่งขันจบลงปรากฏว่าควอนซุนวูหัวร้อนครับ ไม่พอใจการแข่งขันเขาได้เอาแร็กเก็ตเนี่ยฟาดลงกับพื้นครับไม่ได้ฟาดรอบเดียวเห็นไหมครับ ฟาดฟาดฟาดจนแร็กเก็ตหักงอกันเลยทีเดียว น้องบูมถึงกับงงจะเดินเข้าไปจับมือตามธรรมเนียม แต่ควอนซุนวูกลับไม่สนใจและไม่จับมือกับน้องบูมด้วยครับทำเอาคนในสนามถึงกับงง แล้วก็โห่ร้องให้กับพฤติกรรมของนักกีฬาจากเกาหลีใต้คนนี้ และเมื่อคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากครับ ถึงเรื่องของน้ำใจนักกีฬาและการรู้แพ้รู้ชนะของควอนซุนวู จนกลายเป็นประเด็นดราม่าไปทั่วโลกกันเลยทีเดียว เรียกว่างานนี้กีฬาแพ้แต่คนไม่ยอมแพ้ครับ แล้วก็เป็นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับที่นักกีฬาไทยของเรานั้นโดนกระทำอีกแล้ว ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องบูมสู้ๆครับ